สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนทุกคนนะครับ วันนี้ทุเรียนนะครับกำลังออกดอกเต็มเลยทีเดียวครับ นี่ครับเป็นทุเรียนหมอนทองครับปีแรกนะครับ ในการทำทวาย เป็นเยอะใช้ได้อยู่ทีเดียวครับ ก็ตอนก็ไม่ได้โตมาครับตอน4 ปีกว่าๆนะครับ นี่ดูดอกดูความดอกของเขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดมากน้อยเพียงใดครับ แต่ว่าอย่างน้อย ทำไมมันออกดอกมาแล้วนะครับทำไมเขาออกดอกมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เพราะการทำทุเรียนทวายปีแรกเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่ในการทำก็ทำยากอยู่เลยทีเดียวครับ การจะทำให้เขาออกดอกมาได้ต้องงดน้ำต้องฉีด ใต้โคนบริเวณโคนครับ แล้วก็ต้อง เปิดตาดอกต้องสะสมอาหารมันเป็นสิ่งที่ยุ่งยากมากเลยนะครับ การทำทุเรียนเนี่ย ที่ว่าทำออกมาได้นี่ก็โอเคแล้วแต่ขั้นตอนต่อไปก็คือ รอดูนะครับว่าเขาจะติดมากน้อยเพียงใด เนี่ยครับ ดอกมากเลยครับตอนนี้ครับ ระหว่างนี้ก็คอย ฉีดสะสมอาหารแล้วก็ให้ปุ๋ยบาง รดน้ำบาง ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ การบำรุงดอกการสะสมอาหารบำรุงดอกให้เขาแล้วก็ฉีดยา ฆ่าแมลงให้เพื่อว่ายาฆ่าแมลงจะมาตอมดอกของเขานะครับ แต่ถ้าดอกเขาบานกว่านี้ครับก็จะมีการ ผสมเกสรให้เขานะครับก็ด้วยการเอาไม้กวาดมาปัดปัดปัดนะครับ ก็ยุ่งยากเลยทีเดียวครับแต่ถ้าว่าเข้าใจแล้วก็ทำไม่ยากนะครับ ทุเรียนหมอนทองครับดูดอกของเขานะครับ แล้วก็ถ้าว่าออกเยอะมากแบบนี้ครับก็ ต้องแต่งดอกนะครับเอาปลายกิ่งออกแล้วไว้ ที่โคนกิ่งแล้วก็เว้นระยะห่างให้เขานะครับ ก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการทำพวกนี้นะครับ เนี่ยครับดูความดอกของเขาดอกมากเลยทีเดียวครับ สำหรับของเพื่อนๆบันปลื้มมั้งนะครับ เป็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ทุเรียนออกดอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับว่าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ